ถ้าไม่ใช่อาชีพนวดแล้วอาชีพอันไหนน่าสนใจมากกว่ากันคะ
ถ้าเกิดว่ามา field นี้นะแนะนำครูสอนนวด
อืม
อ่ะมาลองคิดดูดิถ้าเกิดว่าหมออ่ะหนึ่งคนในหนึ่งชั่วโมงแล้วรับลูกค้าได้หนึ่งคนแล้วก็ได้เงินแค่หนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าครูสอนนวดหนึ่งคนในชั่วโมงเดียวกันอ่ะสมมติมีนักเรียนสี่คนแสดงว่าเราเราได้รับเงินอ่ะหนึ่งต่อสี่เลยนะเว้ย
อืมแล้ว
น่าสนใจปะล่ะ
เราจะเป็นได้ยังไงอ่ะคือมันต้องทำอะไรมาก่อน
คือต้องบอกก่อนเว้ยว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเป็นครูสอนนวดได้มันไม่ใช่ทุกคนที่ born to be ที่จะถ่ายทอดความรู้จากจุด A ไปจุด B ได้
อืม
ดังนั้นมันต้องมีวิธีการสอนที่มันโดนย่อยมาแล้วอย่างของหลักสูตรของโรงเรียนอะที่กำลังจะเปิดตอนนี้เปิดหลักสูตรครูสอนนวด
อืม
โดยที่ข้อที่หนึ่งเลยก็คือว่าเราจะต้องเห็นภาพรวมว่าเราจะพานักเรียนจากจุดไหนไปจุดไหน
อืม
แล้วเราก็จะต้องย่อยขั้นตอนว่าเพื่อให้เขาเข้าใจ A ไป B B ไป C C ไป D นึกออกไหมดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้ความลับตรงเนี้ยมันทำให้แบบเราสามารถเดินผิดไปได้นิดนึงสมมุติเราจะไปเชียงใหม่อย่างเงี้ย เราขับรถผิดไปเส้นนึงอ่ะเราอาจจะลงใต้เลยก็ได้นะเว้ย
อืม
มันทำให้คนเรียนอ่ะไม่รู้เรื่องไม่ได้ผล
อืมอืม
สิ่งที่สำคัญก็คือ คนที่จะเป็นคนสอนได้อ่ะมันจะต้องมีวิธีการถามและวิธีการให้ feedback
อืม
ที่มันถูกต้อง
อืม
อย่างเช่นนักเรียนเขาอาจจะต้องมีคำถามระหว่างทางที่มันอาจจะทำให้เราตอบได้หรือเราตอบไม่ได้เราก็ต้องมีวิธีการตอบ
อืม
แล้ววิธีการให้ feedback อันนี้สำคัญมากๆสำหรับการสร้างกำลังใจการทำให้คนรู้สึกว่าฉันทำได้อันนี้แม่งเป็น
อืม
key factor ที่มันทำให้การเรียนอันนี้สำเร็จผล
อืมแล้วครูบอมคิดยังไงว่าเอ่อนวดเป็นมาแล้วมีประสบการณ์การนวดมานาน
อืม
แล้วจะไปสอนคนอ่ะแล้วเรียนวิชานี้จะได้อะไร
โอ้โห ยิ่งดีหนักเข้าไปอีกเพราะว่าจริงๆแล้วการทำงานนวดโอเคมันเป็นไงทำได้ตลอดชีวิต
อืม อืม
ใช่แต่ว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะนวดได้สักกี่คนเมื่อเราแก่ขึ้นโดยเฉพาะอย่างเรา
อืม อืม
ดังนั้น อาชีพครูสอนนวดเราว่าเป็นคำตอบสำหรับคนที่ทำงานมานาน
อื
อ่า
มน่าสนใจค่ะ
แล้วนอกจากวิธีการสอนนวดที่เราจะสอนวิธีการ feedback ที่เราจะสอนสิ่งที่ครูสอนนวดควรจะรู้อย่างเช่นครูสอนนวดหน้า
อืม
คุณน่ะจำเป็นจะต้องอ่านฉลากเป็นรู้ขั้นตอนการทำเครื่องสำอางเข้าใจหมวดหมู่ของเครื่องสำอางอย่างลึกซึ้ง
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรา เราไม่เข้าใจอ่ะแล้วเราไปสอนเขาเงี้ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่นักเรียนเขาหาได้จาก YouTube ป่ะวะ
อืม
เออหรือ
เออก็จริง
หรือถาม Chat จี พี ที เอ้าก็ได้เหมือนกันป่ะวะ
อืม
เออดังนั้นคือการที่เราจะสอนใครได้อ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบพลิกพลิกฉลากเครื่องสำอางมาแล้วก็แบบ อ่ะเดี๋ยวเราใช้ YouTube แปลกันนะคะนักเรียน <laughs> เอามันก็ไม่ใช่ถูกป่ะ
อืม
ของโรงเรียนเราอะเราเชิญวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางมาสอน
อ
ซึ่งแน่นอนว่านอกจาก
ืม
ingredient ที่คุณจะต้องรู้แล้วอะคุณจะต้องรู้ด้วยว่าแบบเฮ้ยแต่ละอันอะมันมีกระบวนการทำมาอย่างไรถึงจะอธิบายได้ว่าน้ำมันอันนี้มันแตกต่างกับน้ำมันอันนี้ยังไงสครับอันนี้มันแตกต่างกับสครับอันนี้ยังไง
อืม อืม
นึกออกไหม
แล้วเขาต้องมีพื้นฐานอะไรมาก่อนไหมหรือว่ามีแค่ประสบการณ์หรือว่าใจล้วน
เออ เอาจริงๆนะใจมาก่อน
ๆอืม
คนที่จะเป็นครูอ่ะมันต้องมีเมตตาจิตในการให้แล้วมีการลำดับความสำคัญ
อืม
ประสบการณ์มาทีหลังได้
อ
คนืเก่งสร้างได้แต่คนที่มีใจหาไม่ได้
ม อืมแล้วเขาเอาไปใช้ต่ออะไรได้อีกอย่างเช่นแบบว่าเออเป็นครูหรือว่าถ้ามีถ้ามีร้านอยู่แล้วล่ะ
อู้ถ้ามีร้านอยู่แล้วดีดีมากเพราะว่าถ้าเกิดมีร้านอยู่แล้วเจ้าของร้านส่วนใหญ่เท่าที่เคยเจอมาและจบประสบปัญหาร่วมก็คือเขายืมจมูกหมอหายใจนั่นแปลว่าลูกค้ามาปุ๊บลูกค้ามานวดกับเธอ
อืม อืม อืม
ลูกค้าติดเธอไม่ได้ติดร้านนั่นแปลว่า
อืม
signature ของร้านมันอยู่ที่หมอนวดจริงไหม
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านอ่ะเป็นครูด้วยสามารถคิดท่าเองได้ด้วยถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้ด้วยมันทำให้ร้านอ่ะมันมีความ
อืม
มันมีความอัตลักษณ์อ่ะ
อืม
เออเวลาที่เขามาเขามาโลกกับคนไหนก็ได้ท่าเดียวกัน
อืม
นึกออกไหมแล้วหมออ่ะเวลาหมอออกเราก็ไม่ต้องแบบพึ่งว่าแบบอุ๊ยหมอคนเก่าออกอ่ะเดี๋ยวคนเก่าสอนคนใหม่นะแล้วคนใหม่จะออกเอาเดี๋ยวคนใหม่สอนคนใหม่กว่า
อืม
จากคนนึงไปสู่คนนึงอ่ะถ้าวิธีการสอนมันผิดอ่ะความรู้แม่งหายไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ย
อืมแล้วเราจะเรียนจากที่ไหนคะว่าเราจะเป็นครูสอน
เรียนจาก Serene สิคะ
เอ้ยจะเห็นได้ว่าในประเทศไทยเนี่ยคือแทบจะไม่ได้เปิดที่ไหนเลยจะแทบจะไม่มีใครหยิบอันนี้มาคุยเลยเนาะ
ใช่
อืม
จริงๆแล้วอะมันเกิดจากอะไรรู้ป่ะมันเกิดจากว่าเออมีนักเรียนอะมาเรียนจากเราแล้วนักเรียนอะก็ไปเปิดสอนทีนี้พอพอเราเห็นนักเรียนเปิดสอนเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีความ
อืม อืม
struggle เว้ยเขามีความยากลำบากในการสอนเราก็เลยรู้สึกว่าไหนๆอ่ะเขาจะเอาไปสอนแล้วสอนวิธีการสอนให้ด้วยเพื่อให้หลักสูตรเนี้ยมันทำให้ง่ายขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จเร็วขึ้น
อืม อืม
อืมดังนั้นสำหรับใครนะคะที่เคยมาเรียนกับครูปอมแล้วพบว่าการนวดหน้ายกกระชับเรียนเป็นจริงภายใน สามสี่ วันทำได้คุณเองก็สามารถเป็นครูสอนได้เช่นกันวันนี้ครูปอมกับครูไมค์ไปก่อนแล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบาย